กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผมอีกแล้ว ช่อง กัสตินป.4 นะครับผม กัสตินป.4 กัสติน วันนี้ผมสร้าง skill ผมขึ้นมาแล้วผมก็จะไปสู้กับโกโจนะครับผม มีแค่4 skill ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะผม เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันเลย เรียบร้อย นะผม เตะก่อน เฮ้ยโอ้ผมโดนลากโดนลากไอ้ โอ้เปิดโปรแล้วผมก็ยิงรัวเลยอะสิ ไม่ skill ผมหายมา ผมต้องมาสร้าง skill ใหม่อีกแล้ว และ skill ประเด็นก็คือมันไม่มีไปแล้วไง โอ้โหไม่ทันแล้ว skill ผมหายไปแล้ว อดเลยอดอดร้องแล้ว ผมร้องเลยผมต้องมาสร้างใหม่ เอาละครับทุกคนเสร็จแล้ว ผมก็จะลองเก็บ อยู่ตรงนี้ดูนะ เก็บเลย เก็บไม่ได้ ไม่เก็บไม่ได้วะ ผมดูแวบดู หวังว่ามันจะได้นะ เก็บละ แต่ว่าไม่เห็นได้เลย เอ้า What the heck? เก็บไม่ได้วะ นี่คือข้อสันนิษฐานนะทุกคน คือถ้าเราไปสู้กับโกโจมันก็จะสู้ไม่ได้ เพราะว่า มันจะ ไม่ให้เราสู้ แต่ ถ้าเรา สร้างก่อนหน้านั้นล่ะ ถ้าเราสร้างตอนนี้ แล้วเราก็ไปโหลดแมปมา ตรงไอ้พวกนี้มันก็จะหายไปใช่ไหมทุกคน งั้นรอผมก่อน โอเค ผมสร้างเสร็จแล้ว ลบก่อน เอาไม่เก็บ ไม่ได้วะ นี่ ด่านหนึ่ง ด่านสอง ได้ละสาม สี่ได้ยัง สี่ได้แล้ว ห้า ทำไมมัน skill อะไรวะ ไหน skill อะไรตั้งชื่อว่าหนึ่ง ใคร บอกมาตรงนี้เอง ห้าโว้ยไอชิป ผมต้องเก็บอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ผมต้องเก็บอีกรอบหนึ่งสินะ โอ้ my god มันเรื่องบ้ากันมันนี่ เสียโอเคห้า เย้ มาลอง เดี๋ยวนะ ลืมใส่นี่ไปหรือเปล่า skill เลยนะ อ๋อโอเค skill สี่ เราเหมือนเราลืมใส่นี่ไปเลย นั่นเนี่ยว่าแล้ว พิเศษ ใช่หรอ ผมจะลองดูหน่อยแล้วกัน สี่ สามสามได้ยัง สามยังไม่ได้โอเค มันได้อย่างนี้สิ ถอยหลังกลับมาด้วยโคตรเท่ นั่นแหละที่ผมอยากให้ได้แบบ จะไปล้างแค้นตัวเอง ไอ้หน้า ไอ้น้ำหน้าแบบนั้นน่ะผมจะไม่ลืมเลย ผมจะจัดการให้ได้ เชี่ย ผมเข้ามาแล้วทุกคน ดูเวลา ไอ้โกโจ ขออนุญาตบินนะครับ สนุกเลย แป๊บ คือดาวไม่มีมา พอละ ลง เลย ผมเกลียดโกโจ ผมเกลียดไอ้ skill 6ของมัน เพราะฉะนั้นผมจะไปลบ skill มัน เฮ้ยมี skill สร้าง skill ใช่ไหมมี skill ใช่ไหมเราอ่ะ อ้าวค้างมาเลย ทุกคนค้าง มา ต้องเข้าใหม่เลยโว้ย เครียดแค้นอาฆาตมากเลย ต้องมาสร้างใหม่อีกแล้ว ผมเกลียดไอ้โกโจ ไม่ไหวไม่ไหว เอาล่ะตอนนี้ผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นมาลองดู skill แรก ยิงไม่หัว มีดัง โอ้โห ไม่รู้ต้องเล่นไปไหน แต่ว่า ดูจากสภาพมันจะไปดีไหมก็ไม่รู้ ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวผมปรับแป๊บหนึ่ง นี่ปิดเลย โอเคมาละ เฮ้ยมันเอามาจากไหนวะ สาย โดน โหดจัด มาเกิดดิ มันไม่เกิดแล้ว หนึ่งให้หมด บอกเกิดว่า ไม่เกิดอะไรเลยมา หนึ่ง เอาหนึ่งให้หมดเลยอะ ว่านะหนึ่งให้หมดเลย ตาก็หนึ่ง ชื่อตัวมันก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งทั้งหมดนั่นแหละ มันไปไหนแล้วมันตายแล้วเหรอ มันไม่อยากอยู่กับเราแล้วมั้งอะ โดนเราโดน ผมจับคอมโบไปหน่อยเมื่อกี้ กลายเป็นไซโยนาราเลยอะ มาแล้วมา ไม่ ไอหนึ่งไอนี่ เราไซโยนารา ดูดิ มันเอา skill เราผมมันเอา skill ผมไปใช้อย่างกับของเล่นเลย มันทำเหมือน skill มันแทนเลยอ่ะ โอ้ย เก็บก่อนที่มันจะมา skill มาแล้ว ยังไม่มายังไม่มา โอ้ โดนฉัน โอ้ ได้ไงอ่ะ skill หายได้ไงวะ เปิดนี่แป๊บ เลยใช้ skill จะได้ไหม เพื่อวางอลังการ ก็จะได้ไม่ ตายไปดิ โดนผมเข้าไปเรียบร้อยเลยอ่ะ ปิดชีพ เจอกระสุนสังหารปิดชีพหน่อย นึกว่าจะแน่โอ้โห skill ติดตัว จากดูนี้ก็ดู ซาโยนารานานู ประมาณนี้โจมตี สองนคร ซายาซาโยนารานาโก จิมิจิมิโน เดี๋ยวอะไรเนี่ย กดผิดทุกคน มาเสกมา แทบไม่ตายเลยทุกคนดิ ตายไม่ได้นี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรโกง โอ้ไม่เล่นด้วยแหละ ขี้โกง ดูเลือดมันเดียว ใครมันจับสู้ได้วะ1,000พอ โดนไปโดนไป โดนไป skill โอ้ What the heck ซาโยนาราโด โอ้แต่ให้ปากตัวเองตาย มีคนจะเข้ามาอีก What the heck What the heck ไม่เข้ามา ไอ้ชิต โอ้ เลิกเล่น เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย นายโย เลือดดูเลือดผมดิไอ้ เลือดตอนนี้เดียวแล้ว โอ้กลายเป็นแมลงสาบย่างเลยโอ้โห โอ้ย โอ้โหโอ้โหเซฟที่ เลือดตั้ง1,000 ใจเล่นได้ โอ้ยโดนกระแทกปากตัวเอง ใหญ่แล้ว โอ้ my god บ้านแกสิ ผมว่านะ มันน่าจะเกาะมันจะออกเกมให้ผมแน่เลย นั่นไงแค่นี้แหละ ลาก่อน